สวัสดีครับ มาพบกับคุ้ยข่าวหลังเกม World Snooker Tour กลับมาสู่ฉากที่คุ้นเคย ในสัปดาห์หน้าที่สนามกีฬามาเชลในมิลตันคีน ซึ่งใช้เป็นสนามแข่งในช่วงระหว่างการล็อกดาวน์นัดนี้ผู้ชมจะทักทายผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกสำหรับการแข่งครั้งที่ 6 ของ Bet Victor English Open 2021 ก่อนการแข่งขันใหม่จะเกิดขึ้น ขอย้อนหลังรอบชิงชนะเลิศ 5 ปีที่ผ่านมา โดยแชมป์ได้รับถ้วยรางวัลสตีฟเดวิส 2016 เหลียงเหวินโปเข้าชิงกับจัดทรัมป์รอบชิงชนะเลิศ English Open ครั้งแรก เหลียงเหวินโปไม่พอใจอัตราต่อรองที่จะเอาชนะจัดทรัมป์ที่อีเวนต์ซิตี้ในแมนเชสเตอร์ เขากลายเป็นผู้เล่นคนที่ 3 จากจีนแผ่นดินใหญ่ หลังจากติงจินฮุยและหยานปิงเทา เหลียงไม่เคยตามในนัดนี้ และนำตลอดตั้งแต่เสมอกัน 2-2 เฟรมเป็นต้นไป อย่างไรก็ตาม เขาก็ต้องเผชิญกับการต่อสู้ของทรัมป์เมื่อจอมเก็บกวาดไล่หลังตามมาจาก 7-4 กลายมาเป็น 7-6 เฟรม จอมเก็บกวาดนำ 41-7 แต้มในเฟรมที่ 14 แต่เหลียงไล่สอยคิวเก็บแต้ม 62 แต้ม เอาชนะที่ 8-6 เฟรม ในเฟรมตัดสิน การเก็บแต้มที่สำคัญจำนวน 39 แต้ม เพื่อนำไปสู่ชัยชนะ อย่างไรก็ตาม การเฉลิมฉลองเริ่มต้นขึ้นก่อนที่จะตบลูกน้ำเงิน คือการเก็บช็อตลูกเขียวและน้ำตาลทำให้เหลียงมั่นใจแล้วว่าลูกสีที่เหลือเก็บได้ไม่ยาก ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่คิดและแล้ว เขากระโดดลิงโลดด้วยอาการดีใจแบบหลุดโลก วันนี้ผมมีความสุขมาก ใน2เฟรมสุดท้าย ผมมีสมาธิในทุกช็อต และทำ2เบรกที่ดี สนุกเกอร์เป็นเกมที่ยากมาก แต่ถ้าคุณไม่สนุกกับมัน คุณจะเล่นกับมันไม่ดี จัดทำให้ผมอยู่ภายใต้ความกดดัน แต่การขึ้นไปนำก่อน 8-6 เฟรมนั้นทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้น 2017 รอนนี่ โอซูลิแวน ชิงกับคาเรน วินสัน การแสดงความฉลาดที่แท้จริง รอนนี่ โอซูลิแวน เมื่อเข้าลางแห่งพายุเพื่อชัยชนะ และครอบครองถ้วยรางวัลสตีฟเดวิสเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในอาชีพของเขาจนถึงปัจจุบัน โดยรวมแล้วโอซูลิแวนทำ4 century break และอีก 5 เบรกที่มีมากกว่า 50 แต้ม เขาชนะ 6 เฟรมสุดท้ายในเวลาเพียง 70 นาที มันเป็นชื่ออันดับแรกในรอบ 20 เดือนสำหรับโอซูลิแวน ซึ่งเกือบถูกบังคับให้ถอนตัวออกจากการแข่งขัน เนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าอย่างต่อเนื่อง และในขณะที่วิ่งก่อนการแข่งขัน จิตแพทย์กีฬาชั้นยอดสตีฟปีเตอร์เป็นที่ปรึกษาให้ตลอด เป็นการดีที่จะคว้าแชมป์การจัดอันดับอื่น ผมเป็นนักวิจารณ์ที่แย่ที่สุดของผมในบางครั้ง แต่มันก็ดีมากในวันนี้ ผมทำเบรกที่ดีและมีความสำคัญมากมาย และรู้สึกดีท่ามกลางกระแสน้ำซึ่งผมจะขับรถต่อไปเพื่อไต่ระดับให้ที่สูงขึ้น ผมมีความสนุกท้าทายในการแขวนอยู่ในนั้นกับผู้เล่นดาวรุ่งเหล่านี้ แต่คุณเล่นได้ดี ถ้าคุณจำเป็นต้องทำ และผมรู้ว่าไคเรนเป็นนักสอยคิวที่ดี ท้าผมดีขึ้นมาก ผมคิดว่าผมต้องให้เครดิตกับผู้ฝึกสอนที่ให้ผมสวมใส่ตลอดได้ทั้งสัปดาห์ 2018 สจวต บิงแฮม ชิงกับมาร์ค เดวิส สจวต บิงแฮมตามหลังมาเพื่อแย่งแชมป์จากมาร์ค เดวิส นับเป็นแชมป์ที่ 5 จาก 6 รายการในอาชีพของบิงแฮม และเป็นครั้งแรกนับแต่การแข่งขันเวลส์โอเพ่น 2017 ความพ่ายแพ้เป็นสิ่งที่ยากที่จะใช้สำหรับนักสอยคิวจากเมืองริมทะเลแบบเดวิสที่มาถึงรอบชิงชนะเลิศการจัดอันดับครั้งแรกของเขา หลังจาก 27 ปีที่เป็นมืออาชีพ อย่างไรก็ตาม เขาพ่ายแพ้อย่างน่าจดจำ 6-1 เฟรมของรอนนี่ โอซูลิแวนในรอบรองชนะเลิศ องค์ประกอบที่น่ายกย่องในน้ำใจนักกีฬาที่ดี ในเฟรมที่ 10 จากเดวิสโชคไม่ดีที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการแข่งขัน เดวิสนำ 5-4 เฟรม และมีโอกาสที่จะชนะ แต่เขากลับบอกกรรมการว่าตัวเองสัมผัสลูกขาว ในรอบชิงชนะเลิศที่ต่อสู้อย่างหนัก ไม่เคยมีมากกว่า 1 เฟรม ในนั้นกระทั่งบิงแฮมก้าวขึ้นเกียร์จาก 7-6 เฟรมเพื่อชัยชนะจาก 7-6 เฟรมลงเพื่อชนะ 3 เฟรมสุดท้ายที่ 5-4 ลงผมคิดว่าเลวร้ายที่สุดแล้ว การเล่นอย่างยุติธรรมกับมาร์คที่เป็นเจ้าของฟาวล์เพราะผมไม่เห็นมัน และผู้ตัดสินก็ไม่ได้ขานด้วยเช่นกัน ถ้าเขานำไป 6-4 เฟรม เขาสามารถมีกระแสหนุนนำวิธีคิดวิธีที่เขาทำกับรอนนี่โอซูลิแวนในรอบรองชนะเลิศนั่นทำให้ผมกลับมาในการแข่งขันใน 3 เฟรมสุดท้าย ผมทำได้ดีมาก ผมอยู่เหนือดวงจันทร์เพื่อเอาถ้วยรางวัลมา มันเป็นการแข่งขันที่สม่ำเสมอมาก และผมเพิ่งได้รับไม่กี่เฟรมที่ผ่านมา และทำคะแนนได้ดี ผมรู้สึกประหม่าทั้งวัน ผมพยายามมากเกินไป และไม่สามารถปล่อยตัวเองไปได้ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับความกดดันในการคว้าแชมป์โลก ทุกอย่างดูเหมือนจะง่าย ดังนั้นผมจึงมีประสบการณ์นั้นที่จะรับมือกับมันได้ 2019 มาร์ค เซลบี้ ชิงกับเดวิส กิลเบิร์ต เช่นเดียวกันกับ 2 ปีก่อนการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ English Open ได้จัดแสดงความสามารถของแต่ละบุคคล คราวนี้เป็นมาร์ค เซลบี้ที่ก้าวไปสู่ชัยชนะ เซลบี้พลาดเพียง 7 ครั้งในการแข่งขัน ซึ่งกินเวลาเพียง 2 ชั่วโมง 50 นาที มันเป็นความสำคัญในการคว้าแชมป์บ้านเกิดครั้งแรกของเซลบี้ เขาจึงได้เพิ่มมงกุฎสกอตติชโอเพ่นอีก 2 มงกุฎ ชัยชนะที่เพิ่มขึ้น ซึ่งหมายความว่าเซลบี้ชนะในรอบ 8 คนสุดท้าย เขาเพิ่มเป็น 11 ก่อนที่การแข่งขันจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ในการแข่งขันชูตเอาท์ 2021 กิลเบิร์ตอธิบายผลงานของฝ่ายตรงข้ามว่าเป็น masterclass มีประสบการณ์ที่ตัดกันในรอบชิงชนะเลิศ ผลการแข่งดังกล่าวทำให้นักสอยคิวเสียการลงเล่นไปทั้งหมด 4 นัดในรอบชิงชนะเลิศ เขาแก้ไขสถิติที่ไม่น่าหลีกเลี่ยง ด้วยการคว้าแชมเปี้ยนชิพในลีกเบทวิกเตอร์เมื่อต้นฤดูกาลนี้ เซลบี้สูญเสียอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งเขาจัดขึ้นเป็นเวลา 49 เดือนติดต่อกันให้กับจัดทำเมื่อต้นปีนั้นเขายอมรับหลังจากรอบชิงชนะเลิศว่าเขาเริ่มมีคำถามกับตัวเอง มันน่าทึ่งมากผมค่อนข้างมีอารมณ์ ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา จิตใจมันยากมาก ผมเดาตัวเองเป็นครั้งที่สองตั้งคำถามกับตัวเอง และสงสัยว่า ผมจะชนะการแข่งขันอีกไหมมันแย่ขนาดนั้นเลย ผมเล่นได้ดีในทางปฏิบัติ จากนั้นที่ผมพังทลาย และไม่แสดงอะไรมันน่าผิดหวัง การคว้าถ้วยรางวัลนั้นยอดเยี่ยมในแง่ของการได้รับความมั่นใจกลับมา ผมเสียใจกับเดวิดเพราะเขาเป็นนักสอยคิวที่ยอดเยี่ยม และเป็นเด็กดี ถ้าผมไม่ได้อยู่ในรอบชิงชนะเลิศ ผมอาจจะอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนเขา 2020 จัดแทมเข้าชิงกับนิวโรเบอร์สัน จัดแทมไล่ตามจาก 7-4 เฟรม เพื่อเอาชนะนิวโรเบอร์สันของออสเตรเลีย 9-8 เฟรม ในรอบชิงชนะเลิศที่น่าตื่นเต้นที่มาแชร์อารีนาในมิลตันคีน มันเป็นชัยชนะอันดับหนึ่งของโลกของทรัมป์ในฤดูกาลนี้ เขาจะคว้าชัยชนะอีก 4 ครั้งระหว่างการแข่งขันทั้งหมด 5 รายการ มันเป็นความต่อเนื่องของการครอบงำซึ่งพาเขาสู่อันดับต้นๆของโลก โดยได้รับรางวัล 6 อันดับในฤดูกาล 2019-2020 การเผชิญหน้าช่วยให้นึกถึงแชมเปี้ยนชิพคลาสสิกของแชมเปี้ยนรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเข้าทางของโรเบิร์ตสัน 10-9 เฟรม ปีก่อนหน้านี้ พวกเขาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศแบบมหากาพย์และอีกเพียงไม่กี่เดือนต่อมา เจอกันที่ UK Championship ที่โรเบิร์ตสันชนะ 10-9 เฟรม โรเบิร์ตสันเล่นเพียงหนึ่งนัดในเฟรมตัดสินทรัมป์กระโจนอย่างโหดเหี้ยม โดยการสอยลูกแดงจากหลุมไกลและทำเบรก 114 ซึ่งมันเพียงพอที่จะคว้าถ้วยรางวัลสตีฟเดวิส มันเป็นรอบชิงชนะเลิศที่ไม่น่าเชื่อ ผมไม่เคยรู้สึกควบคุมได้ เพราะนิวเล่นสนุกเกอร์ครั้งใหญ่ และทำแต้มได้หนักหน่วง ผมจับเฟรมที่สำคัญได้ที่ 7-4 เฟรม ผมจะต้องขุดคุ้ย และผมภูมิใจในวิธีการที่ผมยึดตัวเองไว้ และทำเบรกในเฟรมสุดท้าย ผมแค่มองหาโอกาส และเมื่อนิวทิ้งลูกแดงไว้ให้ผม ผมก็ต้องไปเอามัน นิวและผมมีการแข่งขันที่น่าจดจำและเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมสำหรับแฟนๆ เราหวังว่าจะมีอีกมากมาย การอยู่ในระดับกับนิวและมาร์คใน 18 อันดับยอดเยี่ยมนั้น เพราะพวกเขาเป็น 2 ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุด แต่ผมยังอยากชนะทุกรอบชิงชนะเลิศ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าชอบให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารอัปเดต ทันทีที่มีคลิปใหม่ ขอบคุณครับ